คู่รักนิวซีแลนด์อึ้ง เที่ยวไทยแล้วเจอของดี ร้านไหนก็อร่อย กินเพลินจนไม่อยากกลับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามคู่รักชาวนิวซีแลนด์ คุณเฮลลี่และคุณสกอต ทั้งคู่เป็นสายกินและรักการท่องเที่ยวมากๆ ครั้งนี้พวกเขากลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้งในรอบสองปี และสถานที่แรกที่พวกเขาเลือกไปก็คือ ตลาดวังหลัง ตลาดที่พวกเขายังไม่เคยไปมาก่อนเลย พวกเขาสงสัยว่าทำไมตลาดแห่งนี้ถึงได้รับความนิยมจากผู้คนมากมาย วันนี้พวกเขาจะไปหาคำตอบด้วยตัวเอง เริ่มต้นคลิปมา คุณสกอตยืนอยู่ที่ท่าเรือท่าช้าง เขาบอกว่ามีสองวิธีในการไปตลาดวังหลัง วิธีแรกคือนั่งแท็กซี่ตรงไปถึงตลาดเลย แต่มีอีกวิธีที่สะดวกและราคาถูกกว่ามาก นั่นก็คือนั่งเรือข้ามฟาก คุณสกอตเลือกขึ้นเรือโดยสารที่อยู่ด้านหลังเขา ค่าตั๋วเรือแค่ ห้า บาทต่อคนเท่านั้น ข้ามแม่น้ำได้อย่างรวดเร็วและประหยัดสุดๆ เมื่อทั้งคู่มาถึงตลาดวังหลัง คุณเฮลลี่ก็ประทับใจกับบรรยากาศทันที เธอบอกว่า ตลาดนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ อากาศดีมากและสามารถนั่งเรือมาได้ง่ายๆ เดินเล่นเพลินสุดๆ คุณสกอตพูดต่อว่า เฮลลี่ตื่นเต้นมาก เพราะพวกเขาคิดถึงอาหารไทยสุดๆ และดีใจมากที่ได้กลับมาอีกครั้ง ไม่รอช้า คุณเฮลลี่ตรงไปหาของกินทันที สิ่งแรกที่เธอเลือกคือทาร์ตไข่ เธอซื้อมาหนึ่งกล่องในราคา ยี่สิบ บาท เธอบอกว่า ฉันชอบทาร์ตไข่มากๆ นี่แหละ ของหวานที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันดีๆ เธอหยิบทาร์ตไข่ขึ้นมา กัดคำแรก แล้วก็ยิ้มกริ่ม เธอพูดว่า โอ้ ฉันคิดถึงรสชาตินี้จริงๆ มันดีมาก เนื้อนุ่มสุดๆ ไส้ครีมมีความหอมมัน อร่อยมากๆ และแล้วถึงตาของคุณสกอตบ้าง เขาหยิบทาร์ตไข่ขึ้นมา กัดเข้าไปคำแรก แล้วก็ร้องออกมาเลยว่า อื้อหือ นี่มันเริ่มต้นได้ดีจริงๆ หลังจากนั้น เขาก็เริ่มเล่าต่อว่า ตลาดวังหลังแห่งนี้ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น และช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการมาเดินเที่ยว ก็คือช่วง สิบโมงเช้า ซึ่งเป็นเวลาที่พวกเขามาพอดี และที่พวกเขาเจอเป็นอย่างต่อไปก็คือ ร้านเบเกอรี่เล็กๆ ราคาย่อมเยา คุณเฮลลี่เดินเข้าไปทันที แล้วหยิบชิฟฟ่อนเค้กมาหนึ่งชิ้น ในราคาเพียง สิบ บาทเท่านั้น เมื่อเธอแกะเค้กออกมา เธอถึงกับอ้าปากค้างแล้วพูดว่า โอ้โห เค้กนุ่มมาก พอทั้งคู่ได้ลองชิม คุณเฮลลี่ถึงกับทำตาละห้อย แล้วกระโดดโลดเต้นเบาๆ เธอพูดด้วยความตื่นเต้นว่า โอ้ my god มันอร่อยมากน่าทึ่งสุดๆ เค้กมันนุ่มจนแทบละลายในปากเลย แยมด้านในก็อร่อยมาก เธอบอกว่า แบบนี้อาจจะต้องกลับมาซื้ออีกชิ้นแน่นอน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินชมตลาดต่อไป พร้อมกับบรรยายว่า ที่นี่มีร้านค้ามากมาย ขายขนม เครื่องดื่ม ชาไข่มุก และของหวานหลากหลายชนิด ที่สำคัญร้านค้าจัดเป็นระเบียบดีมาก และแล้วพวกเขาก็มาถึงร้านต่อไป นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวหลอด พวกเขาสั่งสองเมนูด้วยกัน ปอเปี๊ยะสดหนึ่งจานราคา สี่สิบห้า บาท ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องหนึ่งจานราคา สี่สิบห้า บาท คุณสกอตถึงกับพูดขึ้นมาว่า ราคานี้ถูกมาก ไม่แพงเลย แถมหน้าตาดูน่าอร่อยสุดๆ เขาหยิบตะเกียบขึ้นมา คีบปอเปี๊ยะสดที่ชุ่มไปด้วยซอสสีน้ำตาลขึ้นมา แล้วลองกัดเข้าไป ทันทีที่ได้ชิม เขาก็พูดออกมาว่า ฉันชอบซอสหวานนี้มาก อร่อยสุดๆ ฉันไม่แน่ใจว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่รสชาติลงตัวมาก แต่ที่แน่ๆ ซอสนี้ฉันให้ชนะเลิศไปเลย มาถึงเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอด คุณสกอตมองดูจานตรงหน้า แล้วสังเกตเห็นว่ามีซอสสีเหลืองราดอยู่ด้านบน เขาไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่บอกเลยว่าหน้าตาดูน่ากินมาก เขาตัดสินใจลองชิมคำแรกทันที กัดเข้าไปแล้วพยักหน้าทันที ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า โอ้โห ฉันรักสิ่งนี้มาก นี่เป็นอาหารมังสวิรัติที่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ ทั้งสองเมนูนี้อร่อยสุดๆ ถึงตาของคุณเฮนลี่บ้าง เธอลองชิมคำแรกแล้วก็พูดขึ้นมาทันทีว่า ฉันใส่พริกมากไปหน่อย แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดี ฉันชอบสัมผัสของเส้นก๋วยเตี๋ยวที่นุ่ม ตัดกับความกรุบกรอบของถั่วงอกมันเข้ากันสุดๆ และเธอยังพูดต่อว่า เมนูนี้อร่อยมาก แนะนำให้ลองจริงๆ คุณสกอตก็เสริมขึ้นมาว่า ถ้าใครมาเที่ยวตลาดวังหลัง เราขอแนะนำให้ลองเมนูนี้เลยคุ้มค่ามากแน่นอน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินชมตลาดต่อไป ระหว่างเดินคุณสกอตก็เล่าว่า ตลาดวังหลังไม่ได้มีแค่ของกินเท่านั้นนะ ที่นี่มีร้านค้าหลากหลายเต็มไปหมด ส่วนใหญ่จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเครื่องประดับรองเท้า และของใช้ทั่วไปที่สามารถพบเห็นได้ทุกมุมตลาด และแล้วทั้งคู่ก็เดินมาถึงร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท กฎง่ายๆของร้านนี้คือ ของที่ไม่มีป้ายราคา ยี่สิบ บาททุกชิ้น คุณสกอตเดินเลือกของไปเรื่อยๆ และสุดท้ายเขาก็ได้ของเหล่านี้มา ถุงเท้าสองคู่ ต่างหูสองคู่ กิ๊บหนีบผม ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง หนึ่งร้อย บาท คุณสกอตถึงกับพูดว่า ราคานี้ถูกสุดๆไปเลย ฉันชอบการช้อปปิ้งแบบนี้จริงๆ แต่หลังจากเดินมาสักพัก อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคู่เริ่มรู้สึกกระหายน้ำ เลยตัดสินใจมองหาร้านเครื่องดื่ม และในที่สุด พวกเขาก็เจอกับร้านน้ำปั่นและกาแฟ คุณเฮลลี่เดินไปที่เคาน์เตอร์ เพื่อสั่งสมูทตี้มาดื่มให้สดชื่น ส่วนคุณสกอตเดินเข้าไปด้านในร้านและก็ต้องประหลาดใจ เขาหันมาบอกว่า ที่นี่เต็มไปด้วยสิ่งเซอร์ไพรส์จริงๆ ใครจะไปคิดว่าร้านน้ำปั่นจะเป็นร้านหนังสือไปด้วย ใช่แล้ว ที่นี่มีหนังสือมากมายวางเรียงรายอยู่ในร้าน คุณเฮลลี่ที่เดินตามเข้ามา ถึงกับอ้าปากค้างแล้วพูดว่า ว้าว นี่มันเจ๋งมาก บรรยากาศในร้านนี้สุดยอดไปเลย และในตอนนั้นเอง แม่ค้าก็เดินมาเสิร์ฟสมูทตี้สตรอเบอรี่ให้พวกเขา ราคาแก้วละ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น หลังจากที่คุณเฮลลี่ได้ลองจิบสมูทตี้สตรอเบอรี่ เธอยิ้มออกมาแล้วพูดขึ้นว่า โอ้โห มันสดชื่นมาก เย็นชื่นใจอร่อยสุดๆ ทั้งคู่ใช้เวลาพักดื่มน้ำแก้กระหายกันสักพัก ก่อนจะเดินชมตลาดกันต่อไป และแล้วพวกเขาก็มาเจอกับขนมหม้อแกง คุณเฮลลี่เล่าให้ฟังว่า ตอนเดินมาตามเส้นทางหลักของตลาด เธอเห็นขนมหม้อแกงวางขายอยู่หน้าร้านหนึ่ง แค่เห็นหน้าตาก็น่ากินสุดๆ เธอตัดสินใจซื้อมาลองชิมทันที กัดคำแรกเข้าไป แล้วเธอถึงกับพูดว่า โอ้โห อร่อยมาก มันนุ่มมาก ไม่แห้งเหมือนคัสตาร์ดเลย ความอร่อยนี้ทำให้เธอสั่งเพิ่มอีกสี่ชิ้น ราคาตกอยู่ที่ชิ้นละ สิบสาม บาทเท่านั้น คราวนี้ถึงตาของคุณสกอตลองชิมบ้าง เขากัดไปคำแรกแล้วพยักหน้า ก่อนจะพูดว่า มันเหมือนเค้กที่นุ่มที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาเลย รสชาติมีความหอมเหมือนคาราเมลเล็กๆด้วย ทั้งคู่เพลิดเพลินกับขนมหม้อแกงอย่างมีความสุข คุณสกอตถึงกับพูดว่า เราน่าจะต้องซื้อเพิ่มอีกสักหน่อยนะ หลังจากอิ่มอร่อยกับขนมหม้อแกง ทั้งคู่ก็เดินชมตลาดต่อ คุณสกอตเล่าว่า ดูเหมือนตลาดนี้จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติรู้จักมากนัก เพราะตลอดสองชั่วโมงที่เราอยู่ที่นี่ เราเห็นนักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่คนเท่านั้น และแล้วพวกเขาก็มาเจอกับสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง ร้านไอศกรีมย่าง คุณสกอตหันไปบอกกับคุณเฮลลี่ว่า เราต้องลองกินสิ่งนี้แน่นอน และต้องรีบกินด้วยเพราะอากาศร้อนมาก ทั้งคู่ตัดสินใจสั่งไอศกรีมย่างหนึ่งชุด โดยเลือกขนมปัง charcoal และไอศกรีมรสกาแฟ คุณเฮลลี่ไม่รอช้า เธอตักขึ้นมาชิมคำแรก แล้วถึงกับยิ้มกริ่มด้วยความสุข ก่อนจะพูดขึ้นว่า โอ้โห การผสมผสานนี้ลงตัวสุดๆ ความเค็มของขนมปังตัดกับความหวานของไอศกรีม มันอร่อยมาก คุณสกอตหยิบขนมปังขึ้นมาดูใกล้ๆ ก่อนจะพูดขึ้นว่า มันดูกรอบมาก เหมือนถูกย่างบนเตาร้อนๆอย่างสวยงามเลยทีเดียว จากนั้นเขาตักไอศกรีมขึ้นมาชิมคำแรก พอได้ลิ้มรสเขาถึงกับร้องออกมาว่า นี่แหละ ขนมปังไอศกรีมของแท้ ไม่เหมือนไอศกรีมธรรมดาทั่วไปเลย เขาดูแฮปปี้สุดๆกับเมนูนี้ หลังจากอร่อยกับไอศกรีมแล้ว ทั้งคู่ก็เดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับร้านไก่ย่างห้าดาว คุณสกอตหยุดยืนมองร้านสักพักก่อนจะพูดว่า ฉันเคยเห็นร้านนี้เยอะมากในประเทศไทย แต่ฉันไม่เคยลองเลยสักครั้ง ไม่รู้ว่ามันจะเหมือน เค เอฟ ซี ไหม ด้วยความสงสัย เขาตัดสินใจซื้อไก่คาราเกะหนึ่งไม้ในราคา สามสิบห้า บาท แล้วลองกัดคำแรก ทันทีที่ได้ชิม เขาถึงกับยิ้มกว้างแล้วพูดว่า ฉันคิดว่ามันจะแย่กว่านี้ แต่ไม่เลย มันอร่อยมาก เซอร์ไพรส์สุดๆ และไฮไลท์สุดท้ายของวัน ทั้งคู่เดินมาเจอตู้คีบตุ๊กตา คุณสกอตหันไปพูดกับคุณเฮลลี่ว่า ใครจะคิดว่าในตลาดนี้จะมีตู้คีบตุ๊กตาด้วย เราต้องลองเล่นดูสักครั้ง คุณเฮลลี่ตื่นเต้นสุดๆ เธอหยิบเหรียญสองเหรียญใส่เข้าไปในตู้ จากนั้นกดปุ่มเลื่อนก้ามคีบไปจับตุ๊กตา ตุ๊กตาขยับขึ้นจากช่อง แต่แล้วมันหล่นลงมาก่อนถึงช่องรับของ คุณเฮลลี่ถึงกับใจเต้นแรงแล้วพูดว่า เกือบได้แล้วเชียว ทั้งคู่หัวเราะและสนุกไปกับประสบการณ์ครั้งนี้ ท้ายคลิป ทั้งคุณเฮลลี่และคุณสกอตได้พูดปิดท้ายว่า เราชอบที่นี่มาก คุ้มค่ากับการมาเที่ยวสุดๆ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหลงรักการท่องเที่ยวและอาหารไทยเข้าเต็มๆ และสำหรับผู้ชมที่อยากดูคลิปต้นฉบับ สามารถกดดูได้ที่คำอธิบายด้านล่าง ผมจะแปะลิงก์ต้นทางไว้ให้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ